สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็จะพามาวิ่งส่งอาหารนะครับ ในเมืองพัทยานะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้ฝนตกนะครับ ตั้งแต่เก้าโมงนะ จริงๆแล้วผมเปิดระบบออกมาวิ่งตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว ก็วิ่งมาสักพักประมาณเก้าโมงฝนตกนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิป วิ่งส่งอาหารตอนฝนตกให้ทุกคนได้ชมนะครับ อาจจะมีปัญหาอะไรแล้วก็มีเรื่องดีๆ มีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับ ในการวิ่งรับงานส่งงานในช่วงฝนตกนะครับ แล้วก็จะมาสรุป ให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับผม ไปครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบโมงครึ่งนะครับผม งานก็เข้ามานะครับ ไปรับที่ซอยเนินพระหวานนะ จากจุดนี้ไปหาร้านแรก สองจุดห้า กิโลนะครับผม แล้วก็ ไปส่งลูกค้า แถวแถวพัทยาเหนือนะครับ แล้วก็เลียบชายหาดนะครับ สองจุดนะครับ เป็นงานแบดนะครับผม ไปครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มปรอยๆครับ ฝนซานะ ก่อนหน้านี้ประมาณ เก้าโมง เก้าโมงครึ่งก็ฝนตกหนักพอสมควรครับ ร้านแรกมารับที่ซอยเขาน้อยนะครับ เมื่อกี้พูดผิดนะ ที่บอกว่าซอยเนินพระหวานวิ่งมาร้านแรก สองจุดห้า กิโลที่ ซอยเขาน้อยนะครับ ฟู้ด น่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปแจ้งออเดอร์ก่อน กดถึงร้านนะครับ เอ่อ สี่สี่เจ็ดครับ ครับผมครับ โอเค ได้อาหารมาแล้วครับ ร้านแรก แล้วก็มาถ่ายรูปกันก่อน โอเค ไปร้านที่สองกันต่อครับผม ร้านที่สองเป็นร้านอาหารตะหมูนะครับ ที่ผมไปจอดเมื่อกี้นะ วิ่งจากร้านแรกไปก็ไม่ไกลเท่าไหร่ น่าจะสักประมาณ หกร้อยกิโลครับ ไม่ใช่หกร้อย หกร้อยเมตรครับตัวที หกร้อยเมตรครับ สรุปแล้วคือวิ่งวิ่งมาสองร้านนี่ก็ประมาณ สามจุดห้า กิโลประมาณ สามจุดห้าจุดหก กิโล นี่ก็คือแค่วิ่งหาร้านนะ ยังไม่รวมไปหาลูกค้านะครับ กลับมาร้านนี้เหมือนเดิมครับ ออเดอร์ที่สอง เดี๋ยวดูเสร็จยัง โอเคได้แล้วครับ ออเดอร์ร้านที่สองนะ ถ่ายรูปก่อน ใส่ซอง กันน้ำแล้วมองไม่ค่อยเห็นจอ ลูกค้าคนแรกครับจากนี่ไป ทั้งหมดกี่กิโลเนี่ยเอ่อ ห้าจุดสอง กิโล แถวแถว เลียบชายหาดพัทยาเหนือครับไปลุย ถึงแล้วครับลูกค้าคนแรกนะ อยู่
สวัสดีค่ะ
ครับอยู่มิดโฮเทลนะ บอกว่าให้วางไว้เลยเดี๋ยวก็ถ่ายรูปส่งให้เขาดูนะครับ
เดี๋ยวนี้ทุกคนรู้ที่ส่งแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ ถ่ายรูปก็ถ่ายสองมุมนะครับ เพื่อยืนยันให้ลูกค้าเห็นนะครับ เอา รูปแรกเป็นรูปอาหารชัดๆนะครับ รูปที่สองนี่ก็เป็นสถานที่โดยรอบนะกว้างๆหน่อยนะครับเพื่อยืนยันสถานที่นะ เวลาเราถ่ายรูปนะครับ จบลูกค้าคนแรกครับเดี๋ยวไปต่อลูกค้าคนที่สองนะครับผม สองจุดสอง กิโลอยู่ที่วันพัทยา ก็ลูกค้าคนที่สองนะครับรับอาหารไปนะครับเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยครับงานชุดนี้นะครับ ค่าอาหารหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดให้มาสองร้อยนะครับที่เหลือเป็นทิปนะครับผม สำหรับงานชุดนี้ก็จบตอน สิบเอ็ดจุดศูนย์หก นะครับ งานนี้เป็นงาน เค เอฟ ซี ครับงานเดี่ยวนะยี่สิบแปดบาท ไปรับลิตเติ้ลวอล์คครับ ก็จบงานแบดเมื่อกี้ไปนะครับผมวิ่งประมาณเกือบสิบเอ็ดกิโลนะครับค่าส่งหกสิบเอ็ดบาทนะครับ แล้วก็มาต่องานนี้ครับ เค เอฟ ซี Little Walk ครับส่งประมาณกลางซอยเนินพระหวานนะครับยี่สิบแปดบาทไปกันครับ คือวางวางไปตรงหรือว่าอ๋อไม่รอลูกค้าลูกค้าจะลงมาใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับ แจ้ง ใกล้จะถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ลูกค้าบอกให้รอนะ
ถึงแล้วไม่รู้ พี่ว่าถึงให้ก่อน
จบงานเรียบร้อยครับ เค เอฟ ซี ยี่สิบแปด บาท ต่อจากงาน เค เอฟ ซี ครับผม งานนี้ ก็เป็นงานแบดนะครับผม รับแถวซอยเนินพบหวานนะ ส่งนู่นเลย นี่ เขาพระตำหนักนะครับ น่าจะประมาณเกษตรศิลป์นะครับ ลงไปนู่นเลยนะครับ ค่าส่ง หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับสำหรับงานนี้ ไม่รู้จะวิ่งกี่กิโลนะ สองร้านครับ นี่หมึกร้านแรกครับผม แล้วก็ ย้อนเข้าไปเอาร้านที่สองอีกนะครับ ร้านที่สองไกลพอสมควรแถววัด วัดสุทธาวาสเลยนะครับ เข้าไปอีก โอเคครับ ไปกัน ได้มาแล้วครับ ร้านแรกครับมดแกงใต้ครับ เราไปต่อขนมบ้านตาลกันต่อครับ ขาตั้งพี่ครับตั้ง ครับ ตอนนี้ก็ได้อาหารจากบ้านขนมบ้านตาลมาแล้วครับ มาติดอยู่ร้านนี้นานพอสมควรนะครับ สี่สิบนาทีได้นะ นั่งรออยู่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าคนแรกกัน จากนี้ไป สิบจุดเก้า กิโลครับผม มาถึงลูกค้าคนแรกแล้วครับ คุณชลิตานะครับ เรียบร้อยครับ ลูกค้าคนแรก ไปต่อ จุดที่สองครับ ลูกค้าคนที่สองครับ มาถึงบอกว่าให้วางไว้ที่โต๊ะได้เลยนะ นี่ก็วางนะครับ วางอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ลูกค้านะครับ ยืนยัน ก็จบ งานที่สองครับที่เกษตรศิลป์นะครับผม สำหรับงานนี้นะครับ ใช้เวลาจบงานนานพอสมควรครับ พอเรากดจบงานนะครับ ระบบมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือ น่าจะประมาณว่าใช้เวลาเกิน เวลาส่งเกินกำหนดนะครับ ที่ระบบกำหนดไว้นะครับ นี่ก็ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนะ กว่าจะจบงานนี้ได้นะครับผม พอไปเสียเวลารออาหารร้านที่สองนานนะครับ อันนี้เขาก็จะขึ้นมาเผื่อว่าเราเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องการโทรตามตำรวจมันก็จะมีให้ขึ้นขึ้นให้เรานี่นะครับ แต่เราก็ไม่ใช้หรอกเนาะ <laughs> ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับผม แล้วก็ออนไลน์รับงานต่อครับ หรือว่าถ้าไม่ถ้าไม่รับแล้วก็ออฟไลน์นะครับ ประมาณนี้ ก็ จบไปก็ สิบสองห้าศูนย์ นะครับ งานเข้าตั้งแต่ เอ่อ สิบเอ็ดโมงสามสิบห้านะ ก็มาจบงานที่ สิบสองห้าศูนย์ ก็โอ้โห ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีไหม ประมาณนี้นะ งานนี้นะ นานมาก เนี่ย ฝนก็จะตกอีกแล้วนะ มืดมาอีกแล้วครับ ดูท่าผมจะโดนฝนอีกรอบแล้ว หลังจากที่ไปจบงานที่บนเขามานะครับ ซอยเกษตรศิลป์นะ งานแบดงานนั้นนะ ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีประมาณนั้นครับ ก็ขับรถ ออกมาเรื่อยๆครับ มาได้งานเจรัตนะครับ ที่สุขุมวิทนะทุกคน เป็นงานเป็นงานซ้อนนะครับ ก็พอจบงานจากงานเจรัตมาก็ขับมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีงานเข้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาจะบ่ายสองละบ่ายโมง บ่ายโมงสี่สิบสี่แล้วครับผม นะ ตั้งแต่เจ็ดโมงมาดูว่าตอนนี้ผมได้เงินเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ วันนี้ยอดแย่มากเลยนะ เพราะว่าแต่ละร้านก็เสียเวลาครับ ใช้เวลาเยอะนะ ร้านก็ไม่ค่อยจะทำอาหารรอนะ ฝนตกกลัวไรเดอร์ไม่ไปรับนะครับ กลัวไรเดอร์ยกเลิกงานนะครับ วันนี้ก็เห็นร้านสองร้านพูดให้ฟังละ ครับ นี่รายได้ตอนนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท วิ่งไป สิบห้า ตัวนะ งานทั้งหมด สิบห้า ตัว มาดูราคา อันนี้งานที่ไปจบที่เกษตรศิลป์นะ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็มาได้อีกงานชุดหนึ่งที่เจรัตนะครับ ตอนบ่ายโมงสิบหกนะครับ แล้วตอนนี้ก็นิ่งยาวเลยนะ บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีแล้วตอนนี้ ราคาก็ไม่ดีนะไม่มีบวกด้วยนะฝนตกปกติ Grab เขาจะมีเขาจะมีบวกราคานะครับถ้าช่วงฝนตก แต่สังเกตว่าตั้งแต่เข้าเดือนนี้มานี่ไม่ค่อยมีบวกเลย นะ มีเมื่อวานบวกไปชั่วโมงหนึ่งมั้งสิบบาท ประมาณเจ็ดหรือเจ็ดหรือแปดโมงเช้าประมาณนั้นนะชั่วโมงหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีบวกนะครับ ช่วงเวลาฝนตกมาวันนี้ฝนก็เหมือนตกจะทั้งวันแหละไม่มีบวกเลย นะครับ นี่ผมก็จะรออีกสักประมาณบ่ายสามนะครับรอดูว่าจะมีงานเข้าอีกไหมนะครับสำหรับวันนี้นะ ก็บ่ายสามก็คงต้องปิดระบบนะครับเพราะว่าต้องไปรอรับ ลูกเลิกเรียนนะครับ